แท่นสามแท่นสามแท่นสามพี่มาแล้วพี่มาแล้ว โอ้โห
เอาไม่แม้ผมไปตัวสุดท้ายกำลังจะ
แท่นสาม
แค่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว
4-0ได้ยังไงวะ
อะไรวะ
ทำไมเก่งจังอ่ะ เดี๋ยวก่อน
Headshot.
S A P
Helmet protection.
บ่อย
นี่ไงตาย FAF คืออะไรวะ
ๆแป๊บไง
รู้เลยรู้เลย FAP ด้วยนะ
เออ การยาวกัน
อยู่บีบักที่อยู่บีบักเห็นไหม
กี่หลุมไม่ได้กี่หลุมไม่ได้กี่หลุม
ไม่ใช่กี่หลุมพี่กี่รอบ อะไรหลายรอบ
กันบ้าเลย
ดูชิโป๊
โอ้ยหลุมกินหลุมมันได้ถามเนี่ย
อยู่เฮ้ยแค่สมอง นั่นน่ะอยู่บีแล้วเข้าเอแล้วเข้าเอแล้ว
เรโดวิธีการตัด
ไฮไลท์เทอีทูได้หลังล่ะ
เออหลังมา
เอ้า
เชียร์แล้วหลังมา
ดู เมื่อกี้เห็นเปล่าดูก้ม ให้ยิงไม่ให้ยิงหัวไม่ให้ยิงหัวยิงตูดเอา
โอ้แหละ ใครจะไปรู้
มาเดี๋ยวไปคุณยายเองเดี๋ยวไปคุณยายเอง
ลงไปไหนลง เราไปด้วยกันดูเราจะตาย เราแค่เราสองคนอาทิตย์ตอนที่เตรียมดูเราต้องไปด้วยกัน
ไปยังไปเดี๋ยวตายด้วยกันเลย
ตัวนึงเจ็บแล้วตัวนึงอ่ะ
เออ
เราคือได้แล้วปี
อุ้ยอุ้ยอยู่ตรงนี้การงานไปกันเลยมันเล่นอันติแม็กนะเว้ย เจอวิธี อีลายิง ยิง ยิง สวย
เอา ดูเมื่อกี้ผมก็เลยแกเหลาเรียงตัวเลยอยู่ดีๆมันก็ลื่นลงมันดูคืออะไร เมื่อกี้กำลังจะเหลาเรียงตัวเลยสามตัวเมื่อกี้อยู่ดีๆมันลื่นลงเฉยเลยดูผมไม่รู้เลย
มาเดี๋ยวไปคุมยายเอง ขอสักรู้ขอให้มันมายาวเรียงตัวเถอะ
ลุงผมเหลามันได้ลุงผมสบายใจละ
คุยสัตว์อันติแม็ก อ่อนเอ้ยอ่อนให้มันตาให้มันตามเองไป
ไม่เอา เดี๋ยว
กันน่ะกันให้มันตามเองพี่เต้ เอาไอ้ อ่อนมันไป
ไม่แต่
กันอ่อนไอ้กันเอา
เอาพี่เหลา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 
ไม่โดน กูรู้ว่าพี่แอดจะ แรง เออ
เกือบเลยเอาจริงแล้วนะ
All right, let's move out.
รอบนี้ใครตายโคตรกากบอกเลย รอบนี้ใครตายโคตรกาก
ไอ้กากอ่ะ มีที่หนึ่งโคตรกาก
โคตรตึงอ่ะ การจัดดิ
โอ้ ตายตายตาย
นี่ไงได้ไก่อีกตัวละ
ตายหมดเลย
กูไม่น่าเล่นซองเลยเฮีย
<laughs> มาเดี๋ยว
Headshot.
เออ
เฮ้ย
จุบ
อ่อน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 ให้อ่อนอ่อนอ่อนให้มันไป
เออไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ดีไม่ได้
เยเดสนำกูไปพี่เอาเรื่องว่ะพี่เต้แม่งกันการอยู่ที่ อยู่บีอยู่บีอยู่บี
ลงเดี๋ยวผมขอแกนมันลุงอย่าเพิ่งฆ่านะลุงขอแกนก่อนขอแกนก่อน เจอไหนบอกด้วย
ไม่ต้องบอกหรอกเดี๋ยวพี่
ดูตรงแท่นเราดูดิ
เยอะ
คน เอาง่ายอ่ะพี่ เต้โดดแล้วก็ไปดูห้องดูน้องเขียว ไอ้ไก่เต้ดูห้องเขียวอ๋อไม่ใช่
รู้แล้ว
มาดูผมเรียกเองผมเดี๋ยว
เราด้วยโอ้
ลง
เหลาเหลาดิพี่เต้เอา พี่ไปพี่ก็เอาไม่ทันละ
Win.
คือเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามัน